สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ น้องกล้วยจะพามาดู City หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด ครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ เป็นไงครับ ของแต่งพร้อม ชุดแต่งพร้อมตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า วี นะฮะ หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบแปด ฮะ อุปกรณ์ฟังก์ชันครบเลย อันนี้เราให้ดูภายนอกไปก่อนนะฮะ ชุดแต่งชุดแต่งถ้าเป็นวัยรุ่นก็สเกิร์ต สเกิร์ตครบฮะ สเกิร์ตรอบคัน แม็กสวยๆ แม็กแต่งของ Honda สวยๆ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปหรือรองท็อปเนี่ยแหละ ถ้าน้องกล้วยจำไม่ผิดนะฮะ ดูสภาพมันก่อนฮะ เจ็ดหมื่นโล วิ่งแค่ เจ็ดหมื่นโล บอกไว้เลย เจ็ดหมื่นโล สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้นฮะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้น เป็นไงฮะ สวยมากๆเลย สวยจริงๆ เป็นไงฮะ น้องกล้วยพาไปดูข้างในฮะ เป็นไงฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นไงฮะ ดูช่องห้องเครื่องเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ เป็นไง สวยมากๆเลย ของแต่งครบ คันนี้ของแต่งครบ เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ มีจอถอยหลังด้วย ครบเลย ทุกอย่าง คันนี้ออปชั่นครบเลย ฟังก์ชันบนพวงมาลัยฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องพร้อมกันฮะ แอร์เย็นฉ่ำๆครับ แอร์เย็นฉ่ำๆ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ออปชั่นครบ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย สตาร์ทปุ๊บ แอร์เย็นฉ่ำๆ เหมือนรถป้ายแดงเลย เป็นไงฮะ เหมือนรถป้ายแดงเลย ไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เป็นไงฮะ เหมือนเครื่องดับเลย ไม่ได้ยินเลย เหมือนระบบไฮบริดเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย บอกไว้เลย เป็นไงฮะ นี่ถ้าเป็นเครื่องหลวมๆนี่จะมีควันนะฮะ นี่เครื่องใหม่ๆฮะ น็อตไม่มีขยับ บอกไว้เลย น็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับสักตัวครับ เป็นไงฮะ เหมือนที่กล้วยบอกนะฮะ รถดี มีคุณภาพ ใช้งานน้อย วารันตี เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า ที่นี่ที่เดียวครับ รถดี มีคุณภาพ ดอกเบี้ยถูก วารันตี เครื่องเกียร์ กล้วย เบสท์คาร์ ออโต้ สวัสดีครับ